เอาคนละครึ่ง
แม่นครับ
พลัส นอกจากผู้ประกอบการร้านอาหารหรือว่าร้าน
ครับ
อะไร Delivery ต่างๆแล้วเนี่ยเพิ่นยังให้บริการพี่ๆแท็กซี่วินสามล้อก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
โครงการคนละครึ่ง พลัส ต่อยอดคนละครึ่งเดิมกับมีเป้าหมายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นและก็เพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศในเทื่อนี้ค่ะรองรับกลุ่มผู้บริการแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์สามล้อสามารถเข้าร่วมโครงการได้หวังซอยกระตุ้นให้ผู้ที่สัญจรไปมาหันมาใช้บริการหลายขึ้นติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
โครงการคนละครึ่ง พลัส รอบนี้เพิ่มประเภทผู้ประกอบการครอบคลุมแท็กซี่มิเตอร์รถตู้โดยสารประจำทางรถยนต์สามล้อสองแถวรับจ้างและพี่วินมอเตอร์ไซค์ โดยผู้ขับขี่ต้องมีใบขับรถสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย อีกทั้งกลุ่มรถรับจ้างที่สามารถตรวจสอบได้เช่นสามล้อถีบ และผู้ประกอบการด้านการขนส่งมวลชนสาธารณะได้แก่รถไฟฟ้าในเขตเมืองรถไฟรถโดยสารและเรือ โดยผู้ประกอบการรายใหม่ต้องเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อรองรับธุรกรรมจากแอปพลิเคชันถุงเงินถ่ายรูปตนเองกับร้านค้ากรณีเป็นผู้ให้บริการสาธารณะต้องมีใบอนุญาตจากนั้นดาวน์โหลดใบสมัครเข้าร่วมโครงการจากเว็บไซต์คนละครึ่ง พลัส ยื่นใบสมัครณจุดให้บริการเช่นธนาคารกรุงไทยหรือที่ทำการอำเภอใกล้บ้าน ขณะที่ผู้ให้บริการแท็กซี่รับจ้างที่สถานีขนส่งอุบลราชธานีบอกว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยกระตุ้นให้ผู้สัญจรไปมาหันมาใช้บริการได้มากขึ้น
ก็รู้สึกดีนะที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ ทางรถบรรทุกรถขนส่งนี่อย่างเช่นแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์ ก็เดือดร้อนกันมากเพราะว่าไหนจะค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายยังไม่พอใช้จ่ายกันคือถ้ามีโครงการนี้มาช่วยก็ถือว่าเป็นสิ่งดี ก็อยากให้มีตั้งนานได้ละแต่เพิ่งได้ข่าวก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ
ก็ก็คงจะมีลูกค้าเยอะกว่าเดิมอะค่ะเขาคงจะหันมา มาขึ้นวินมอไซค์บ้างอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้วินมอไซค์ก็ลำบากหน่อยเพราะว่ามันมีหลายหลายทางเข้ามา หลายเขาเรียกว่าหลายตัวเลือกอะค่ะ แต่ก็ถ้ามีรัฐบาลเข้ามาช่วยก็คงจะดีกว่านี้อะค่ะ
ในส่วนการบูรณาการกับแพลตฟอร์ม Delivery และขนส่งสาธารณะกระทรวงการคลังจะเสนออัตราค่า จี พี ที่ลดลงเป็นพิเศษเพื่อช่วยเหลือร้านค้าและเปิดโอกาสให้ร้านค้าขยายตลาดสู่ช่องทางออนไลน์มากขึ้น สำหรับขนส่งสาธารณะผู้ให้บริการขนส่งเช่นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีใบขับขี่สาธารณะที่ถูกต้องสามารถเข้าร่วมโครงการได้ โดยได้ทำการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกและกระทรวงคมนาคมเรียบร้อยแล้ว ทำให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งในการชำระค่าบริการได้เลย
สำหรับกลุ่ม Delivery Food นะคะ มันเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของประชาชนรุ่นใหม่นะคะ ที่จะอำนวยความสะดวกโดยที่ไม่ต้องเดินทางนะคะ อันนี้ก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ โดยสามารถกดได้ที่บ้านเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตอบสนองไลฟ์สไตล์สำหรับร้านค้านะคะ สามารถสมัครได้เป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มเดิมนี่คือที่เป็นถุงเงินเดิมเนี่ยสามารถกดรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ กลุ่มใหม่มีสองกลุ่ม กลุ่มที่อยู่ในฐานของภาครัฐอยู่แล้วเนี่ย เช่นฐานสรรพากรหรือกรมการขนส่งพวกนี้นะคะ สามารถสมัครได้สองช่องทางก็คือ walk in ไปที่ธนาคารกรุงไทย หรือ สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทยถุงเงิน ดอท คอม นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่อยู่ในฐาน ก็คือต้องปริ้นใบสมัครไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือปลัดเทศบาลรับรองว่าท่านมีร้านค้าจริง โดยถ่ายรูปหน้าร้านนะคะ ไปเพื่อยืนยันว่าท่านมีร้านจริงด้วยนะคะ
โครงการคนละครึ่ง พลัส มีเป้าหมายอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจรวม แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท แบ่งเป็นเงินสมทบจากภาครัฐ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท เงินใช้จ่ายของประชาชนอีก สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยจะเปิดให้ใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อและฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในช่วงไตรมาส สี่ ได้อย่างมีนัยยะสำคัญ นอกจากนี้โครงการคนละครึ่ง พลัส ยังเป็นการกระจายรายได้สู่ตรอกซอกซอยในชุมชนอีกด้วย ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสาน รายงาน
อืม
เป็นยังไงคะ
ก็ถือว่าดีครับขอบคุณทีมงาน เอ็ม บี ทีอุบลก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใส่โครงการคนละครึ่งในระบบของขนส่งสาธารณะ
อืม ค่ะ อืม
สะดวกสบายครับค่าใช้จ่ายค่ารถทัวร์ที่เขาเดินทางระหว่างจังหวัดไปจังหวัดนี่ตอนนี้ก็ได้แล้ว
อืม
รถอ่าแท็กซี่หรือว่ารถวินมอเตอร์ไซค์ก็สามารถใช้ได้
วินมอไซค์ อืมเอาฝากอีกเรื่องหนึ่งถึงพี่น้องประชาชน
ครับ
สิ่งที่จะมากับสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็คือกลุ่มของมิจฉาชีพอ่า
ว่า ครับ อ๋ออันนี้ต้องยังไงครับ
ตำรวจไซเบอร์เพิ่นก็แจ้งแล้วได้ค่ะว่า ตอนนี้มิจฉาชีพเริ่มมาในระบบคนละครึ่งพลัสแล้ว โทรหาพี่น้องประชาชน
อ๋อ
แจ้งว่าจากหน่วยงานราชการจะส่งลิงก์ให้คุณยืนยันในการยืนยันตัวตนอ่า
ครับ อ๋อ ครับ
คือตอนเนี้ยกลุ่มพี่น้องประชาชนหลายเลยค่ะ ที่บ่สามารถยืนยันตัวตนได้ ไปธนาคารลางคนก็เฮ็ดบ่ได้ไปยืนยันที่ตู้
อืม ครับ
เอ ที เอ็ม บางคนก็เฮ็ดบ่ได้ นั่นล่ะค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นช่องว่างของ
เริ่มมีสายแบบนี้เข้ามาแล้ว
เริ่มมีสายแบบนี้เข้ามาแล้วพี่น้องประชาชนก็ระมัดระวังนะคะ
อ๋อ
หน่วยงานราชการรวมถึงธนาคารเนี่ย
ครับ
จะไม่มีบริการโทรหาพี่น้องประชาชน หรือว่าส่งข้อความต่างๆไปหาพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าหลงเชื่อค่ะ
อ่าขอบคุณข้อมูลนี่พอเป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับย้ำว่าไม่มีบริการโทรมาจะลงทะเบียนให้ต่างๆบ่มีด้วยครับต้องไปลงทะเบียนเอง
ค่ะ ใช
คน่เก่าที่เคยใส่คนละครึ่ง เฟสที่แล้วหรือเฟสล่าสุดเนี่ยในแอปเป๋าตังตัวนี้ดาวน์โหลดมาก่อน
ค่ะ
ดาวน์โหลดอย่าลบแอปทิม
อา
ถ้าดาวน์โหลดแอปมาแล้วเขาไปยืนยันตัวตนอยู่หน้าโปรไฟล์ของโปรไฟล์ของฉันนะครับเขาไปมันที่แจ้งเตือนเป็นสีถ้าเป็นสีส้มแจ้งว่ายังไม่ยืนยันตัวตนให้ฟ้าวยืนยันตัวตนให้เป็นสีเขียว
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ถ้ายืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็รอ
อืม
วันที่ ยี่สิบ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้กดเข้าไปที่
อืม
G Wallet
อา
จิ้มเข้าไปปุ๊บจะขึ้นเด้งขึ้นมาให้ยืนยันแค่นั้นเองไม่ต้องไปสวัสดีครับผมสิเฮ็ดและให้ลงทะเบียนให้เด้อ
อื ม ๆ ๆ
กดลิงก์นั้นลิงก์นี้อย่านะครับเตือนเด็ดขาดครับ
อืมค่ะ